เจอร้านขนมปังฝรั่งเศสแล้ว แฟนมีความสุขแล้ว ก่อนจะถึงไอ้โกบอนเนาะ
Sorry นะคะเดี๋ยว I will change
จ้า
Ça va, chouchou?
ทุกสิ่งทุกอย่างไม่พร้อมเลย ลุกขึ้นลุกลงสามีไปเอานั่น
Un boulanger.
พี่นี่ไปเอานี่จ้ะ โอ้ยบ่พร้อม ขอโทษหลายๆเด้อค่ะ เอฟ ซี ค่ะ
You want anchovy?
Just anchovy, it's a little plate of anchovy. No problem.
Anchovy
Après, on vient manger ici.
Ouais, on va venir manger, ouais.
ต่อไปจะมากินข้าวที่นี่
Do you have anything else?
Um, yes.
ส้มตำขนมจีนจ้าจ้าจ้าเอาเลยเอาเลยที่รัก
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พี่นี่เมียฝรั่ง เอ็น เอส พี Channel พี่น้องค่ะ พี่นี่เฮ็ดส้มตำกับขนมจีน สลัด
Salade du jardin.
Il y a quoi? Tu veux quoi?
Il me faudrait deux cuillères et puis un couteau. Mais je vais aller chercher.
Tu vas chercher.
Ouais.
ขนมจีนจ้า มาเด้อ มาเด้อ ขนมจีน อืม อืม ซื้อมาใหม่ๆ มามา อืมแฟนพี่นี่กินแซนด์วิช สลัดตัวเองถือว่าอย่ารีบปั๊บเปียเนาะ
Hmm, ça n'a pas l'air.
เนี่ย ส้มตำยั่วๆอืมละสดละสลัด
Mmh.
ช่างไรอะ
Ouais, super comme ça.
มะลิบ่แล้วง่ายดอกแฟนพี่นี่
Du bon pain.
ขนมปังคนฝรั่งเศสทำที่อุดรพี่นี่แฟนพี่นี่กินขนมปังพี่นี่ก็กินขนมเส้นอืมมื้อนี้ไปร้านขายยาก็ลืมพี่น้องคะลืมหยังบ่ติพี่นี่ลืมมันอืมมะเขือไหมมะเขือเหี้ยโอ้ยลีลาขนาดเลยพี่น้องค่ะ สวัสดีใหม่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่นี่เมียฝรั่ง nsp channel พี่น้องคะมาพบพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะเนาะในช่วงเย็นๆ กินขนมจีน ส้มตำอืมแฟนพี่นี่เอา แซนด์วิชเพิ่นซื้อขนมปังจากกันร้านขายขนมปังอยู่อุดรของแท้คนฝรั่งเศสเฮ็ด C'est bon du pain?
Ouais. Mm. Ouais, baguette, pas mal.
อืม
Pour dire qu'en Thaïlande, c'est
อืม
c'est bien.
พี่น้องคะขนมจีนซื้อมาใหม่ซื้อกิโลหนึ่งแซ่บหลาย C'est bon แซ่บๆพี่น้องมื้อนี้ลืม ลืมซื้ออันด่างทับทิม เข้าร้านขายยาสองเทื่อลืมด่างทับทิมมาล้างผักนะจ๊ะ Tu sais, en Suisse, il y a le, il y a le produit en violet pour mettre dans la, pour mettre dans la bouche les enfants. Yeah. Pour laver les trucs dans la bouche.
Des enfants?
Mhm. Mhm.
Alors, euh, je vois pas ce que tu veux dire par là.
Moi, je veux le produit pour laver le- la salade. À la pharmacie, j'ai oublié.
Ça, tu laves avec de l'eau. Sinon, tu mets un peu de vinaigre
Mhm.
dans l'eau, c'est tout.
มื้อนี้เฮ็ดส้มตำพิเศษ เพราะว่าใส่กระเทียมนำมื้อนี้ซุเทื่อบ่ใส่เด้ อืม C'est devant. And then pousser tout seul. มันแก่แล้วก็ต้องกินแต่เปียกมันเด้มะเขือพี่น้องค่ะ พี่แซ่บส้มตำหลาย C'est bon la sauce. Qu'est-ce que je dois pas mettre?
Mhm. Non, non, c'est comme ça, c'est ta recette, tu, tu, tu changes rien. Non, la prochaine fois, je ferai avec que du jus de citron. Mais j'aime bien que du jus de citron, de l'huile, bien sûr. Ou alors, comme tu fais toi, c'est très bon.
Mhm. Je mets pas grand chose. น้ำปลาใส่ยังแซ่บพี่น้องค่ะ อยู่เมืองนอกได้กินแต่ขนมเส้นที่ต้มเอาล่ะจ้ะ เส้นใหญ่ๆ อยู่เมืองไทยได้กินของแท้เด้ จ้าพี่นี่ก็สิได้จบคลิปไปเพียงแค่นี้ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ได้ด้วยค่ะ อืม คลิปละคำค่ะ อ่าร้านขายขนมปังเนาะ Boulangerie เนาะ Boulangerie เนาะ แฟะเขาขายขนมปังไหมจ้ะ ค่ะสวัสดีค่ะ ฝากรักฝากความห่วงใยทุกคนค่ะบ๊ายบายค่ะ